ก็พี่ชื่อธีรสิทธิ์จันทรสมบัติเนาะที่เล่นชื่อไอซ์ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่เรียนปโทอยู่ที่มนนี่แหละ อ่าเป็น วิศวกรรมไฟฟ้าแต่ตอนปตรีอ่ะพี่จบมาเป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จริงๆพี่แนะนำตัวภาวะผู้นำกับความรักตัววิชาภาวะผู้นำกับความรักเว้ย เราจะได้เรียนเกี่ยวกับ อ่าการเป็นผู้นำ จริงๆพี่ว่ามันไม่ได้ อ่าเข้ากับความรักเท่าไหร่นะแต่ว่า ข้อดีคือเราจะได้เรียนรู้ว่าเออการเป็นผู้นำเราทำยังไง เราจะไป present หน้าชั้นเรียนเรามีเทคนิคการ present ยังไงบ้าง มีเทคนิคการแต่งตัวการเตรียมตัวยังไงบ้าง และวิชาเนี้ย โอเคงานอะงานที่เขาให้กลับไปทำอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเราต้องเน้นการเข้าเรียนในทุกอ่าทุกคาบเนาะ เอาตอนปตรีพี่เรียนเป็นตัว Special Topic เนาะในอ่า Embedded System ตัวเนี้ยก็คือมามาสาย Embedded System เลยของอาจารย์ตั้ม ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับลงลึกในด้าน Arduino ไปถึง เอ พี สามสิบสอง อ่าไปถึง ไอ โอ ที ไปถึงการทำพวกโปรเจกต์ ไอ โอ ที ต่างๆ โปรเจกต์ ไอ โอ ที ก็เขาก็จะให้ไปทำเป็นกลุ่ม เป็นเดี่ยวก็มีงานส่ง แบบเป็นกลุ่มก็จะแบบเออลองคิดโปรเจกต์มาสักตัวสิว่า ถ้าเราจะทำไอ้นู่นเป็น smart ไอ้นี่เป็น smart ทำเป็นอัจฉริยะเราทำยังไงเว้ย อ่าเราจะใช้ controller ตัวไหนใช้ library อะไรใช้เป็นเซนเซอร์ตัวไหนบ้าง แบบนี้ อืมเกรดก็อยู่ที่ อยู่ที่ความขยัน
สวัสดีครับ ผมนายกราพลเกตกิน เป็นนิสิตชั้นปีที่ สี่ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
ครับผม Suwit Saiso นะครับ นิสิตคณะวิศวกรรมปีที่สี่เหมือนกันครับ ก็พี่อยากจะแนะนำวิชา เอ ไอ ครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับ เอ่อเกี่ยวกับการพัฒนา เอ ไอ แล้วก็เจาะลึกในเรื่องของ เอ ไอ ครับ ก็จะเรียนแบบครอบคลุมเนื้อหาที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อที่มา หรือว่าโมเดลต่างๆของ เอ ไอ อย่างเงี้ยครับ ก็อาจารย์ก็จะสอนแบบหมดเลย ก็ถ้าพี่คิดว่าถ้าเกิดส่วนตัวคนที่ชอบก็ไม่น่าจะยากครับ
อยู่ที่ใจรักแต่ว่าคะแนนสอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืมสำหรับพี่ก็แนะนำ Special Topic Embedded System ครับ วิชานี้ก็จะเป็นตรงตัวเลยครับ Embedded System ก็เกี่ยวกับหุ่นยนต์เนาะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไอ โอ ที Internet of Things ก็เป็นเกี่ยวกับสมองกลฝังตัว แล้วก็ในเรื่องของการทำหุ่นยนต์ วิชานี้ก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ชิวๆ ส่วนใหญ่ก็คือทำงานทำงานส่งใช่ครับ แล้วก็จะมีมีสอบ final อย่างเดียว midterm ไม่มี
สวัสดีครับ
ชื่อชื่อ Thanadej Phrompornchai ครับ อยู่ปีสี่ครับ วิศวะคอม
ชื่อ เอ่อชื่อ Kitipong Saiyot ครับ อยู่ปีสี่วิศวะคอมครับ วิชาที่แนะนำก็เป็นวิชา compiler ครับ การสร้าง compiler พูดอีก
อ่าก็ เขาสอนอะไรวะ
เขาจะสอนเป็น lab มันจะมีอยู่สิบ lab อ่าก็ไอวิชาการสร้าง compiler มันเป็น ภาคอ่าวิชาภาคปฏิบัติของ วิชา Theory of Computation ครับ
ซีรีส์
แบบแรกเขาจะสอน ไอ้พวก language translator นะครับ ก็จะเป็นการแปลงจากภาษาหนึ่งกลายเป็นอีกภาษาหนึ่ง
อืม
ครับ อย่างเช่นแปลง Python เป็น C แปลง C เป็น Assembly อะไรพวกนี้
คือถ้าส่งส่งงานครบก็คือได้ได้เอเลย
ละเอียดครับ มีอยู่สิบงาน
ใช่อย่าส่ง late พอส่งให้ครบ
สวัสดีครับ พี่ชื่อ Natthachai Kheawwan นะครับ พี่เรียนวิศวะสาขาวิศวะคอม ปีที่สี่ครับ ก็จะเป็นวิชา Population and Reproductive Health นะครับ วิชานี้จะเรียนเกี่ยวกับพวกเพศศึกษาแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับทางเพศศึกษาครับ วิชานี้ก็ความยากง่ายก็อยู่ที่การจำเนื้อหาแล้วก็การคิดวิเคราะห์แยกแยะ ในเนื้อหานะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ สิ่งที่อาจารย์สอนมาในการตอบคำถามข้อสอบ ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอขอบคุณรุ่นพี่มากนะคะสำหรับข้อแนะนำค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะครั้งนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อ ก็ถ้าอยากให้พี่แนะนำน้องปีหนึ่งนะครับ การเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตในมหาลัยช่วงแรกก็ พยายามสนุกให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวตอนปีสี่น้องก็จะไม่สนุกเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ